เมืองร้อยเกาะ เงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดง แหล่งธรรมะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE เรายังคงอยู่กันในช่วงของ LEEเล่าเรื่องหลอน ขึ้นต้นด้วยคำขวัญประจำจังหวัดสุราษฎร์ขนาดนี้แล้วครับ แน่นอนเรื่องราวในวันนี้ย่อมเป็นเรื่องราวหลอนๆเกี่ยวกับจังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ เรื่องราวในวันนี้ครับ ผมรวบรวมมาถึง2เรื่องราวด้วยกัน เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับสะพานศรีสุราษฎร์ครับ เป็นสะพานที่ค่อนข้างสูงตั้งอยู่ทางปากน้ำตาปี เป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองที่จะเดินทางไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราช หรือจะเดินทางขาล่องขึ้นกรุงเทพไปยังจังหวัดชุมพรครับ ก็ย่อมมีคนเดินทางผ่านเส้นทางนี้มากมาย นอกจากมีการสัญจรผ่านเส้นทางนี้ เป็นเส้นทางเดินทางเลี่ยงเมืองแล้ว ก็ยังมีกลุ่มคนครับ ที่ขึ้นไปนั่งบริเวณราวสะพาน หรือโซนที่เขาจะจัดโซนให้นั่งนะครับ มันจะเป็นช่องทางเดินให้คนเข้าไปนั่งไปดูวิว ไปดูบรรยากาศได้ครับ เมื่อเป็นเรื่องเล่าของLEELiFEครับ ก็คงจะไม่เล่าเกี่ยวกับบรรยากาศที่สวยงามหรอกครับ นอกจากมีคนไปนั่งดูวิวบริเวณสะพานนั้นแล้ว ก็ยังมีคนคิดสั้น ไปกระโดดน้ำจากสะพานศรีสุราษฎร์เสียชีวิตหลากหลายคนด้วยกันครับ เรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นยังไงนั้นครับ ก่อนจะรับชมรับฟังกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับ ถ้าหากคุณพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันได้เลยครับ
คำเตือน เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่ได้จัดทำขึ้นเพื่อให้เกิดความงมงายแต่อย่างใด รับฟังเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ
เรื่องราวเกี่ยวกับสะพานศรีสุราษฎร์นี้ครับ ผมรวบรวมมาถึง2เรื่องราวด้วยกัน ผมขอเริ่มต้นที่เรื่องราวเรื่องแรกเลยละกันนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของผู้ชายท่านหนึ่งครับ ที่เขานั้นเรียนอยู่ในวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ผมขอให้นามสมมุติผู้ชายคนนี้ว่าเป็นคุณบอยละกันนะครับ คุณบอยเล่ากับผมมาว่า ตัวเขานั้นอยู่หอในอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ และคืนนั้นครับก็ได้ชวนเพื่อนของเขาอีก2คน ว่าคืนนี้พวกเราจะไปนั่งไปกินกันบริเวณสะพานศรีสุราษฎร์มองดูวิวเมืองสุราษฎร์ธานีที่สวยงาม อยากรู้ว่ามันสวยจริงเหมือนที่เขาเลื่องลือกันหรือเปล่า ถ้าไปนั่งดูกลางคืนครับ หลังจากนั้นเวลาประมาณ 4-5 ทุ่ม คุณบอยกับเพื่อนก็ได้ซื้อของ ซื้อขนม ซื้อเครื่องดื่ม มุ่งหน้าไปยังสะพานศรีสุราษฎร์ครับ ตอนคุณบอยไปถึง คุณบอยเล่าว่ามีวัยรุ่นที่นั่งอยู่บริเวณนั้นประมาณ 2-3 กลุ่มกันเลยทีเดียว คุณบอยก็ไปนั่งแยกห่างออกจากกลุ่มวัยรุ่น 2-3 กลุ่มนั้นครับ ก็นั่งกินกัน 3 คนกับเพื่อนของคุณบอย นั่งกินนั่งมองวิวเมืองสุราษฎร์ธานี คุณบอยเล่าว่าตอนที่นั่งกินอยู่นั้นก็ได้นั่งมอง นั่งพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในชั้นเรียนและเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับสะพานศรีสุราษฎร์ครับ เพื่อนของคุณบอยคนหนึ่งเอ่ยขึ้นมาว่าเฮ้ยเราไม่ควรมานั่งที่นี่ตอนเวลาดึกๆนะมันมีคนที่มากระโดดน้ำเสียชีวิตหลายศพด้วยกันที่สะพานศรีสุราษฎร์แห่งนี้ครับตัวคุณบอยครับตัวคุณบอยเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่เชื่อเรื่องราวอะไรพวกนี้ก็เลยปัดใส่ไล่ส่งบอกกับเพื่อนไปครับว่าเฮ้ยไม่มีหรอกผีเผลออะไรกันคนเขาตายเขาก็ตายไปแล้วอย่าไปคิดอะไรมากหลังจากนั้นเพื่อนของคุณบอยคนนี้ก็เหมือนจะจำใจยอมก็ก้มหน้าดื่มกันกินกันเปลี่ยนเรื่องพูดคุยกันต่อไปครับ จนกินไปสักพักหนึ่งเวลาล่วงเลยไปประมาณเที่ยงคืนครับเครื่องดื่มใกล้จะหมดลงวัยรุ่นกลุ่มอื่นๆที่นั่งอยู่บริเวณนั้นเริ่มทยอยกลับกันไปแล้วเหลือเพียงแค่กลุ่มคุณบอยเพียงแค่คนเดียวครับตอนนั้นคุณบอยบอกว่าเฮ้ยเครื่องดื่มหมดแล้วเดี๋ยวออกไปซื้อกันหน่อยดีกว่าเพื่อนของเขาครับบอกว่าได้ได้งั้นเดี๋ยวไปซื้อเองบอยนั่งรออยู่นี่ก็ได้ไม่ต้องไปหรอกคุณบอยก็โอเคได้เลยงั้นก็ออกไปซื้อว่าจะให้เพื่อนอีกคนนั่งด้วยกันเป็นเพื่อนของคุณบอยครับเพราะเขาไปกัน3คนครับจะให้เพื่อนคนหนึ่งออกไปซื้อแต่ทว่าไอ้คนที่จะออกไปซื้อนั้นครับเขาบอกว่าเอาเพื่อนอีกคนหนึ่งผมขอให้นามสมมุติว่าคุณบอยคุณเก่งและคุณโอมแล้วกันนะครับ คุณเก่งที่คุยกับคุณบอยครับก็บอกว่าเอาโอมไปด้วยไปช่วยถือของว่าตัวเขานั้นครับขับมอเตอร์ไซค์กันมาคุณบอยก็จำใจยอมครับโอเคไปไปเดี๋ยวนั่งรออยู่ตรงนี้ เมื่อคุณบอยนั่งอยู่สักพักครับมีความรู้สึกแปลกๆมันเหมือนมีใครจ้องมองหรือมีใครมายืนอยู่ในบริเวณนั้นกับเขาด้วย เมื่อคุณบอยมองซ้ายมองขวา ปรากฏว่ามันก็ไม่มีใครครับมันไม่มีใครที่อยู่ในบริเวณนั้นกับเขาเลยคุณบอยเล่าว่าเขานั่งอยู่บริเวณจุดกึ่งกลางของสะพานนั้นเมื่อมองไปทางซ้ายครับห่างออกไปสักระยะหนึ่งครับแล้วก็จะมองไม่เห็นเพราะมันจะเป็นโค้งลงไปครับคุณบอยเล่าว่าตอนนั้นคุณบอยก็มองซ้ายมองขวาก็ไม่เห็นใครครับแต่ทว่าเมื่อนั่งอยู่สักพักมีผู้ชายคนหนึ่งครับเดินมาคุยกับคุณบอยสอบถามครับว่าเป็นอะไรทำไมมานั่งอยู่คนเดียวมีความเครียดมีอะไรหรือเปล่าครับคุณบอยก็เหมือนจะขำในใจครับบอกว่าโอ้ไม่มีอะไรหรอกพี่แค่มานั่งดื่มมานั่งกินกับเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนออกไปซื้อเครื่องดื่มเดี๋ยวเพื่อนก็กลับกันมาแล้วอะไรประมาณนี้ครับ เมื่อผู้ชายคนนั้นได้ยินครับ ผู้ชายคนนั้นก็พยักหน้าและค่อยๆเดินออกห่างจากคุณบอยไป คุณบอยนั่งอยู่สักพัก คุณบอยได้กลิ่นแปลกๆครับ เหมือนกลิ่นธูป คุณบอยก็ลุกขึ้นมายืนบริเวณราวสะพานครับ ปรากฏว่าคุณบอยเห็นผู้ชายคนนั้นกำลังจับราวสะพานกำลังที่จะกระโดดลงไปในแม่น้ำตาปีตอนนั้นเลยครับ เมื่อคุณบอยเห็นอย่างนั้นก็รีบวิ่งวิ่งเข้าไปดึงแขนผู้ชายคนนั้นครับ คุณบอยเล่าว่าตอนที่จับแขนผู้ชายคนนั้น แขนของผู้ชายคนนั้นครับ มันเย็นเฉียบ มันไม่มีความอุ่น มันไม่เหมือนแขนของคนทั่วไปครับ มันเหมือนแขนของศพอะไรประมาณนี้ คุณบอยเล่าว่าเมื่อจับแขนนั้นครับ ผู้ชายคนนั้นก็ไม่มองหน้าคุณบอยแม้แต่นิดเดียว ก็ได้ดิ่งตัวกระโดดลงไปในน้ำครับ คุณบอยคว้าแขนไว้ แต่ทว่าร่างของผู้ชายคนนั้นก็หล่นลงไป แต่ที่น่าตกใจครับ แขนของผู้ชายคนนั้น ยังติด อยู่ที่มือของคุณบอยเลย เมื่อคุณบอยเห็นอย่างนั้นครับ คุณบอยตกใจเอามากๆ ว่านี่มันคืออะไรกัน คุณบอยเล่าว่ามันมีความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้นกับตัวเขา เขาก็ไม่สามารถอธิบายได้เช่นกันครับ เขาบอกว่าเขารู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง เขานั้นยืนจับอยู่ราวสะพาน กำลังจะกระโดดลงจากสะพาน ไปสู่แม่น้ำตาปีแล้วครับ แต่ด้วยความโชคดีของคุณบอยในวันนั้นครับ กลุ่มเพื่อนของเขา คุณโอมกับคุณเก่งนั้น กลับมาทันพอดี เห็นคุณบอยยืนอยู่ตรงราวสะพานครับ ก็เลยรีบไปคว้าตัวคุณบอยมา ดึงขึ้นมาจากราวสะพาน แล้วก็พยายามตบหน้าเรียกคุณบอย ทำให้คุณบอยนั้นฟื้นสติขึ้นมาครับ และคุณบอยก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆ ที่คุณบอยเจอมาเมื่อครู่นี้ให้กับคุณเก่งและคุณโอมเพื่อนของเขาได้ฟังครับ เพื่อนของเขาก็เลยรู้เลยครับว่านั่นไม่ใช่คนที่มากระโดดน้ำในคืนนี้ แต่นั่นคือร่างของผู้ชายที่กระโดดน้ำไปเมื่อหลายเดือนก่อนครับ เพราะว่าคุณเก่งกับคุณโอมครับ เขาติดตามข่าวสารในจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันพอสมควรครับ เมื่อมีคนเสียชีวิตในบริเวณสะพานศรีสุราษฎร์นี้ครับ ก็จะมีเพจที่ว่าโพสต์ลงอะไรประมาณนี้ เขาก็ติดตามข่าวสารครับ คุณบอยได้อธิบายลักษณะของผู้ชายคนนั้นให้ฟัง มันตรงกับผู้ชายที่กระโดดน้ำลงจากสะพานศรีสุราษฎร์นี้ไปเมื่อหลายเดือนก่อนครับ คุณเก่งและคุณโอมก็รีบพาคุณบอยกลับไปยังหอ ไม่กล้าที่จะให้คุณบอยอยู่ในบริเวณนั้นต่อแล้วครับ และนี่ก็คือเรื่องราวหลอนๆที่คุณบอยได้ไปเจอมาที่สะพานศรีสุราษฎร์นั้นครับ เป็นไงกันบ้างครับ เรื่องแรกทำให้คุณน่ากลัวหรือขนลุกกันบ้างหรือยัง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ไปต่อกันเรื่องที่2ของสะพานศรีสุราษฎร์นี้เลยครับ เรื่องนี้ผมต้องขอให้นามสมมุติครับว่าเป็นเรื่องของพี่โอมละกันนะครับ พี่โอมเล่าว่าพี่เป็นคนที่ขับรถส่งของจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปสู่จังหวัดชุมพรเป็นประจำครับ โดยใช้เส้นทางผ่านสะพานศรีสุราษฎร์นี้บ่อยครั้ง พี่โอมก็เดินทางส่งไปส่งมาแบบนี้อยู่เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ จนมาวันนั้นครับ พี่โอมเล่าว่าวันนั้นเป็นวันพระใหญ่ พี่โอมได้ขับรถส่งของครับ แต่ทว่าวันนั้นพี่โอมออกมาสายครับทำให้ถึงบริเวณสะพานศรีสุราษฎร์นี้ประมาณ 3-4 ทุ่มเห็นจะได้ครับ พี่โอมก็ขับรถส่งของมา ขับมาเรื่อยๆ รถกำลังขึ้นบนสะพานศรีสุราษฎร์ขาล่องมุ่งหน้าสู่จังหวัดชุมพรครับ แต่ทว่าเมื่อขับขึ้นมาถึงบริเวณตรงกลางของสะพานศรีสุราษฎร์ครับ รถของพี่โอมนั้นได้ดับลงไปดื้อๆ ดับลงไปแบบไร้สาเหตุครับ พี่โอมเล่าว่าก่อนออกเดินทาง พี่โอมจะเป็นคนที่เช็ครถ เช็คสภาพ พร้อมใช้งานทุกครั้ง แต่อยู่ๆรถมาดับอยู่กลางสะพานนี้ทำให้พี่โอมรู้สึกแปลกๆครับ ก็เลยเลียบลงไปข้างทาง จอดรถ ดึงเบรกมือ ลงมาเช็คครับ เมื่อลงมาเช็คต่างๆ ก็ไม่มีอะไร ตอนนั้นนึกในใจน่าจะเกินมือของคนขับรถอย่างเราแล้ว ก็เลยติดต่อครับ โทรหาช่างในบริเวณนั้นครับ ช่างก็มาที่รถของพี่โอมบนสะพานศรีสุราษฎร์นั้นอย่างไวเลยล่ะครับ เมื่อมาเช็คดูทั้งระบบต่างๆของรถครับ ไม่มีอะไรผิดปกติเลย ทุกอย่างใช้ได้ปกติ แต่ทว่ามันสตาร์ทไม่ติดครับ ลองเปลี่ยนแบตเตอรี่ดูแล้วก็ยังคงสตาร์ทไม่ติดเช่นเคย ช่างบอกกับพี่โอมว่างั้นเดี๋ยวลากรถไปไว้ที่อู่ไหม ตอนนี้เวลาล่วงเลยไปถึงเที่ยงคืนแล้วล่ะครับ พี่โอมก็ตอบตกลงไปให้ช่างนั้นนำรถมาลากไปที่อู่ครับ ช่างที่มาในทีแรกครับ ช่างได้ขับมอเตอร์ไซค์มาเพื่อมาเช็ครถให้ครับ ก็ขับกลับไปที่อู่เพื่อที่จะไปเอารถลาก เพื่อมาลากรถของพี่โอมไปจอดไว้ที่อู่ของช่างนั้นครับ แต่เมื่อช่างออกไปได้สักพักหนึ่ง พี่โอมเล่าว่ามันมีความรู้สึกแปลกๆ มันเหมือนมีใครมายืนอยู่บนราวสะพานครับ บนราวสะพานนั้นมันมีร่างของคนคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงนั้นครับ ทำไมนะ ทำไมก่อนหน้านี้เราไม่เห็นผู้ชายคนนั้นเลย พี่โอมครับ ด้วยความหวังดีก็เรียกครับ เรียกผู้ชายคนนั้นว่าพี่พี่ไปยืนตรงนั้นระวังนะ เดี๋ยวมันตกลงไปเสียชีวิตได้อะไรประมาณนี้ครับ เมื่อร่างนั้นได้ยินเสียงพี่โอมตะโกนมาอย่างนั้นครับ ร่างนั้นก็ค่อยๆหันมาหาพี่โอมครับ แต่ทว่าสิ่งที่พี่โอมเห็นร่างนั้นมันไม่ใช่ใบหน้าของคนปกติครับ มันเป็นใบหน้าที่บวมเป่งเหมือนขึ้นอืด ลิ้นจุกปาก ดวงตานี่ถลนออกมาสีหน้าของร่างนั้นเหมือนสงสัยว่าใครมาทำอะไรอยู่บริเวณนี้ น้ำหนองไหลเยิ้มออกมาทางหน้า ทางเบ้าตา ทางรูจมูกครับ พี่โอมเห็นภาพนั้นและตกใจอย่างมาก สักครู่หนึ่งร่างนั้นก็ค่อยๆขยับมาทางพี่โอมขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับลมที่พัดมา กลิ่นมันโชยมา พี่โอมบอกว่ามันเป็นกลิ่นที่เหม็นเน่า เหม็นมากๆ ร่างนั้นค่อยๆขยับมาเรื่อยๆ ขยับมาเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่ตรงหน้าพี่โอม แต่ทว่ามันก็ยังมีราวกั้นครับ มันยังมีราวสะพานที่กั้นอยู่ระหว่างร่างนั้นกับพี่โอม พี่โอมรู้สึกไม่ค่อยดี รีบวิ่งขึ้นไปบนรถครับ รีบสตาร์ทยังไงก็มันยังไม่ติด เพราะรถมันเสีย พี่โอมก็ทำได้เพียงแค่พนมมือไหว้พระ กราบไหว้ นึกถึงหน้าพ่อแม่ พนมมือขอให้พาตัวเองออกไปจากจุดนี้ให้โดยไวอะไรประมาณนี้ครับ ลองสตาร์ทรถอีกครั้ง ปรากฏว่ารถมันติดขึ้นมาเองเฉยๆเลย ทั้งๆที่พี่โอมซ่อมอยู่พักหนึ่ง ทั้งช่างมาซ่อมอยู่ก็ยังไม่ติด แต่เมื่อนึกในใจ เมื่อไหว้พระ เมื่อนึกถึงหน้าพ่อแม่ ขอให้พาตัวเองออกไปจากจุดนี้ครับ รถเหมือนมันจะเป็นใจ มันติดขึ้นมาให้เองเลย เมื่อรถติดครับ พี่โอมไม่รอช้า พุ่งหน้าออกไปจากจุดนั้นครับ แต่ตอนนั้นสายตาของพี่โอมครับ เหลือบไปมองกระจกมองหลัง ทำให้เห็นครับ ร่างที่อืดบวมเป่ง น้ำหนองเต็มตัวของร่างนั้น มันค่อยๆปล่อยมือจากราวสะพาน และลงไปอย่างแม่น้ำตาปีเบื้องล่างครับ เมื่อพี่โอมเห็นอย่างนั้น ก็พยายามตั้งสติในการขับรถให้พ้นจากสะพานตรงนี้ไปครับ เมื่อพี่โอมพ้นจากสะพานตรงนี้ไปได้สักพัก มันก็มีเสียงเสียงหนึ่งครับ มันมีเสียง เป็นเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ของพี่โอมครับ ดังขึ้นมา พี่โอมก็รับสาย ปรากฏว่าครับ มันเป็นช่างคนนั้นที่โทรมาหาพี่โอมครับ ว่าอ้าวรถไปไหนแล้ว มาพร้อมที่จะลากให้แล้วอะไรประมาณนี้ พี่โอมบอกว่าไม่เป็นไรครับพี่ ตอนนี้รถสตาร์ทติดแล้ว ขอบคุณมาก ขอเลขบัญชีละกัน เดี๋ยวจะโอนค่าเหนื่อย ค่าเสียเวลาให้ทีหลังครับ ไม่ขออยู่ในสะพานตรงนั้น เพราะมันมีผีมารอพี่อยู่กับผมด้วย ผมเลยต้องหนีออกมาก่อนครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่2ของพี่โอมพนักงานขับรถขนส่ง ที่ไปเจอดีบนสะพานศรีสุราษฎร์นั้นมาเช่นกันล่ะครับ เป็นไงกันบ้างครับเรื่องราวเรื่องแรกผมบอกเลยนะครับว่าที่ตรงไหนที่มีคนเคยฆ่าตัวตายหรือมีคนเคยเสียชีวิตครับอย่าไปปากดีเหมือนคุณบอยนามสมมุติเลยครับไม่งั้นถ้าเพื่อนของเขามาไม่ทันป่านนี้คุณบอย อาจจะเสียชีวิตไปด้วยแล้วก็เป็นได้ล่ะครับ ส่วนพี่โอมที่เดินทางนั้นครับแม้ว่าเดินทางตามปกติแล้วก็ยังมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับตัวเขาครับ แต่ถือว่าทั้งสองคนนี้ยังโชคดีนะครับที่แค่เจอที่รอดกลับมาได้ทั้งคุณบอยนามสมมุติและพี่โอมนามสมมุติครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของสะพานศรีสุราษฎร์ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี้หลอนกันไหมครับ และจังหวัดคุณล่ะครับมีเรื่องราวหลอนๆมีเรื่องราวสยองขวัญอะไรกันบ้างรบกวนครับรบกวนแชร์ลงมาใต้คลิปนี้ก็ได้ครับหรือจะแชร์ลงมาผ่านทาง fanpage Facebook LEELiFE ก็ย่อมได้เช่นกันครับแต่อีกอย่างหนึ่งก่อนจะจากกันไปสะพานศรีสุราษฎร์ครับเป็นสะพานที่ค่อนข้างสูงและวิวสวยทั้งวิวอ่าวไทยและวิวเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับแต่รบกวนนะครับไปเที่ยวไปชมก่อนพระอาทิตย์ตก ไม่งั้นคุณอาจจะเจอเหมือนสองคนนี้ก็เป็นได้ครับ สวัสดีครับ LEELiFE LEEเล่า เรื่องหลอน